หมอกสามฤดู กองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดีประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีความโดดเด่นหลายลักษณะ โดยเฉพาะสภาพภูมิประเทศ ความหลากหลายด้านวัฒนธรรม และความหลากหลายของประชากร จากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ นับเป็นจังหวัดที่สถิติน่าสนใจหลายอย่าง เช่นมีประชากรเบาบางที่สุดในประเทศ และมีประชากรน้อยมากเป็นอันดับที่ห้า ในขณะที่มีพื้นที่มากเป็นอันดับที่แปดของประเทศ แม่ฮ่องสอนได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอก เนื่องจากมีสภาพภูมิประเทศเต็มไปด้วยภูเขาสูง สลับซับซ้อน สภาพอากาศมีหมอกปกคลุมตลอดเวลา ส่วนใหญ่ของปี นอกจากนี้แม่ฮ่องสอนยังนับเป็นพื้นที่ปลายสุดด้านตะวันตกของประเทศไทย คือที่เส้นแวง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า องศา ตะวันออกในเขตอำเภอแม่สะเรียง หรือตะวันออกของสุดของประเทศ อยู่ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดห้า องศาตะวันออก แม่ฮ่องสอนได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเมือง เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยพระเจ้าอินทรวิชัยานนท์ พระเจ้านครเชียงใหม่ เจ้าเมืองประเทศราชแห่งสยามประเทศ ประวัติศาสตร์ บริเวณตั้งเมืองแม่ฮ่องสอนในปัจจุบันนี้ แต่เดิมเป็นเพียงสถานที่ที่มีผู้คนมาปลูกกระท่อมอาศัยอยู่ บริเวณราบริมเชิงเขา เป็นทำเลที่เหมาะแก่การเพาะปลูกมาก ผู้คนที่อาศัยตามที่ราบมักจะเป็นชาวไทยใหญ่ ส่วนผู้คนที่อาศัยอยู่บนดอยมักจะเป็นกะเหรี่ยง ลัวะและมูเซอ บริเวณนี้อยู่ห่างจากแม่น้ำคงคา แม่น้ำสาละวินประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร และมีอาณาเขตติดกับรัฐฉานของประเทศพม่า ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ สมัยพระยาพุทธวงศ์ เป็นพระผู้ครองนครเชียงใหม่ และต้องการช้างป่าไว้ใช้งาน จึงให้เจ้าแก้วเมืองมาซึ่งเป็นญาติ พร้อมด้วยกำลังช้างต่อหมอควาน ออกเดินทางสำรวจและไล่จับช้างป่ามาฝึกใช้งาน เจ้าแก้วเมืองมาจึงยกกระบวนเดินทางรอนแรมจากเชียงใหม่ผ่านไปทางเมืองปาย ใช้เวลาหลายคืนจนบรรลุถึงป่าแห่งหนึ่ง ทางทิศใต้ริมฝั่งแม่น้ำปาย เป็นป่าดงว่างเปล่าและเป็นป่าดินโป่ง ที่มีหมูป่าลงมากินโป่งชุกชุม เจ้าแก้วเมืองมาพิจารณาเห็นว่าที่แถวนี้เป็นทำเลที่ดี น้ำท่าบริบูรณ์ สมควรที่จะตั้งเป็นหมู่บ้าน จึงหยุดพักตรงนี้ ณ ที่แห่งนี้ และเรียกผู้คนตั้งบ้านเรือนอยู่ริมห้วย ริมเขาซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ และกะเหรี่ยง หรือว่ายางแดง มาประชุมชี้แจงให้ทราบถึงความคิดที่จะตั้งบริเวณนี้เป็นหมู่บ้าน และบุกเบิกที่ดินที่เป็นไร่นาที่ทำมาหากินต่อไป และเจ้าแก้วเมืองมาแต่งตั้งให้ชาวไทยใหญ่ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นคนเฉลียวฉลาด และมีความรู้ดีกว่าคนอื่นในหมู่บ้าน ชื่อว่าพระกาหม่อง ให้เป็นกาง กางคือตำแหน่งของนายบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่คอยควบคุมดูแล และให้คำแนะนำพวกลูกบ้านในการดำเนินการต่อไป พระกาหม่องเป็นผู้ชักชวนเกลี้ยกล่อมพวกที่อยู่ใกล้เคียง ให้ย้ายมาอยู่รวมกัน แล้วตั้งชื่อหมู่บ้านนั้นว่า บ้านโป่งหมู โดยถือเอาว่าบ้านโป่งหมูนั้น มีหมูลงมากินโป่งมากนั่นเอง ปัจจุบันหมู่บ้านนี้ถูกเรียกว่าบ้านปางหมู อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ หก กิโลเมตร เมื่อจัดตั้งหมู่บ้านแล้ว เจ้าแก้วเมืองมาก็ยกขบวนออกเดินทางตรวจชายแดนและของช้างป่าต่อไป จนถึงลำห้วยแห่งหนึ่ง มีรอยช้างป่าอยู่มากมาย ก็หยุดคล้องช้างป่าได้หลายเชือก แล้วให้ตั้งคอกสอนช้างในร่องห้วย ริมห้วยนั้นเป็นพื้นที่ราบกว้างพื้นดินดีกว่าบ้านโป่งหมู และมีชาวไทยใหญ่ตั้งกระท่อมอยู่เป็นอันมาก เจ้าแก้วเมืองมาพิจารณาเห็นว่าเป็นทำเลที่เหมาะสม พอที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่ง จึงเรียกชาวไทยใหญ่อีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นบุตรเขยของพระกะหม่อง ชื่อแสนโกมมาแนะนำ ชี้แจงแต่งตั้งให้เป็นก้าง ให้เป็นหัวหน้าเกลี้ยกล่อมผู้คนให้มาอาศัยอยู่รวมกัน จนกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่ เจ้าแก้วเมืองมาตั้งชื่อหมู่บ้านนั้นว่าบ้านแม่ฮ่องสอน ซึ่งห้องในภาษาล้านนาคือร่อง โดยอาศัยที่ร่องน้ำนั้นเป็นคอกที่สำหรับฝึกช้างป่า เมื่อเจ้าแก้วเมืองมาคล้องช้างป่าได้พอสมควร ก็เดินทางกลับเมืองเชียงใหม่ แล้วกราบทูลให้พระเจ้ามโหตรประเทศทราบ เมื่อเจ้าแก้วเมืองมากลับถึงนครเชียงใหม่ แล้วพระกะหม่องและแสนโกม บุตรเขยก็ได้พยายามชักชวนผู้คนที่อยู่ใกล้เคียง ให้อพยพครอบครัวมาตั้งบ้านเรือนอยู่ทำมาหากิน จนแน่นหนาขึ้นเป็นหมู่บ้านใหญ่ และต่อมาเห็นว่าบริเวณนั้นมีไม้สักมาก พระกะหม่องและแสนโกมเห็นว่าหากตัดเอาไม้สักนั้นไปขายที่ประเทศพม่า โดยใช้วิธีการชักลากลงลำห้วย แล้วปล่อยให้ไหลลงไปที่แม่น้ำคง หรือว่าแม่น้ำสาละวิน ก็คงได้เงินมาช่วยในด้านของเศรษฐกิจ และการบำรุงบ้านเมือง เมื่อปรึกษาหารือกันดีแล้ว พระกาหม่องและแสนโกมจึงได้เดินทางเข้าเฝ้าพระเจ้ามโหตรประเทศที่นครเชียงใหม่ กราบทูลขออนุญาตตัดฟัน ชักลากไม้ไปขายแล้วจะแบ่งเงินค่าตอบแทนถวายตลอดปี พระเจ้ามโหตรประเทศก็ทรงอนุญาต พระกาหม่องและแสนโกมจึงทูลลากลับ และลงมือทำไม้ขอนสักส่งไปขายที่เมืองมะละแหม่ง ประเทศพม่า ได้เงินมาก็แบ่งให้ถวายพระเจ้ามโหตรประเทศทุกปี นอกจากนี้ก็ยังใช้ประโยชน์ส่วนตัวและบำรุงบ้านเมือง ครั้นถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด พระเจ้ามโหตรประเทศถึงแก่พิลาไลย เจ้ากาวิโลรส ซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าหัวเมืองแก้ว ได้เป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่แทน ทรงนามว่า พระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์ ในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า พระกาหม่องและแสนโกม ยังคงทำป่าไม้และส่งเงินไปถวายทุกปี พระกาหม่องและแสนโกมจึงมีฐานะดีขึ้น และหมู่บ้านโป่งหมูและบ้านแม่ฮ่องสอนก็เจริญขึ้นตามลำดับ ในครั้งนั้นหัวเมืองไทยใหญ่ตามแถบตะวันตกฝั่งแม่น้ำคง หรือว่าแม่น้ำสารวิน เกิดการจลาจลเกิดรบราฆ่าฟันกัน จึงมีชาวไทยใหญ่อพยพครอบครัวเข้ามาอาศัยอยู่ที่บ้านหมู่ปาง หรือโป่งหมู และบ้านแม่ฮ่องสอนจำนวนมากขึ้น บางพวกก็ลงไปอาศัยอยู่ที่บ้านขุนยวม หรือว่าหมู่บ้านไทยใหญ่บนเขา บางพวกอพยพขึ้นไปทางเหนือ ไปอยู่ที่เมืองปาย กลุ่มพวกไทยใหญ่ที่อพยพเข้ามานี้ มีผู้หนึ่งชื่อว่า พกาเติกซานหรือว่าซานกะเล เป็นชาวเมืองจามกา เป็นคนขยันขันแข็ง กะเลเข้ามาอาศัยที่บ้านปางหมูและช่วยพากะหม่องทำไม้ด้วยความซื่อสัตย์และตั้งใจทำโดยไม่เห็นแก่เหนื่อยยาก พากะหม่องไว้ใจและรักใคร่มากถึงกับยกลูกสาวชื่อนางใสให้เป็นภรรยา นางใสมีบุตรกับชากะเลคนหนึ่งชื่อนางคำ กาลเวลาผ่านไปหมู่บ้านปางหมูและบ้านแม่ฮ่องสอนก็มีผู้คนมาอาศัยหนาแน่นยิ่งขึ้น และในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า นั่นเอง มีเหตุการณ์สำคัญที่ชักนำเอาบุคคลสำคัญของชาวไทยใหญ่ให้มาอพยพอยู่ในแม่ฮ่องสอนอีก คือเจ้าฟ้าเมืองนาย มีเรื่องขัดเคืองกับเจ้าฟ้าโกหล่าน เจ้าเมืองหมอกใหม่ จึงได้ยกทัพมาตีเมืองหมอกใหม่แตก เจ้าฟ้าโกหล่านจึงได้อพยพผู้คน พาครอบครัวเข้ามาอาศัยอยู่กับแสนโกมที่บ้านแม่ฮ่องสอน เจ้าฟ้าโกหล่านมีภรรยาชื่อนางเกียง มีบุตรชายชื่อเจ้าขุนหลวง มีหลานชายสี่คน เป็นชายหนึ่งคน หญิงสามคน ชายชื่อขุนแจ หญิงชื่อเจ้าหอม เจ้านางนุ เจ้านางเมีย เมื่อเจ้าฟ้าโกหล่านมาอาศัยอยู่ด้วย แสนโกมได้มีหนังสือทูลให้พระเจ้ากาวิโลรสทราบพระเจ้าโกวิโลรสจึงได้รับสั่งให้ส่งตัวเข้าเฝ้า แต่เจ้าฟ้าโกหล่านป่วย จึงส่งเจ้าขุนหลวงบุตรไปแทน พระเจ้ากาวิโลรสสุริยวงศ์โปรดเจ้าขุนหลวงทรงยกเจ้าอุบลวรรณาผู้เป็นหลานให้เป็นภรรยาอยู่กินด้วยกันที่เชียงใหม่ จนมีบุตรคนหนึ่งชื่อเจ้าน้อยสุขเกษม และอนุญาตให้เจ้าฟ้าโกหล่านอาศัยอยู่ในเขตแดนต่อไป ต่อมานางใสภรรยาของชาญกะเลถึงแก่กรรม เจ้าฟ้าโกหล่านจึงทรงยกเจ้านางเมียหลานสาวคนเล็กให้เป็นภรรยาของชาญกะเล ชาญกะเลได้ไปตั้งอยู่บนภูเขาอีกแห่งหนึ่ง ทางเหนือต้นแม่น้ำยวน เรียกว่าเมืองขุนยวม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระเจ้าอินทวิชยานนท์ทรงแต่งตั้งให้ชาญกะเลเป็นพญาสิงหนาถราชา เป็นพ่อเมืองคนแรก และยกฐานะหมู่บ้านแม่ฮ่องสอน ขึ้นเป็นแม่ฮ่องสอน เป็นเมืองหน้าด่านต่อไป และยกเมืองปาย เมืองขุนยวมเป็นเมืองรอง พญาสิงหนาถราชาได้ปกครองเมืองและพัฒนาเมืองแม่ฮ่องสอน ให้เจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว มีการขุดคูเมืองและสร้างประตูเมืองขึ้นอย่างมั่นคง จนถึงพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พญาสิงหนาถราชาได้ถึงแก่กรรม เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ได้แต่งตั้งเจ้านางเมีย ผู้เป็นภรรยาของพญาสิงหนาถ เป็นเจ้านางเมยวดี ขึ้นปกครองแทน ชาวแม่ฮ่องสอนเรียกเจ้านางเมวดีว่า เจ้านางเมีย โดยให้ปู่โทะซึ่งเป็นพญาขันธเสมาราชานุรักษ์ เป็นผู้ที่ให้ปรึกษาราชการแผ่นดิน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เจ้านางเมียถึงแก่กรรม พระเจ้าอินทวิชยานนท์ เจ้าผู้ปกครองนครเชียงใหม่ จึงแต่งตั้งพญาขันธเสมาราชานุรักษ์ เป็นพญาพิทักษ์สยามเขต ให้ปกครองเมืองแม่ฮ่องสอน จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พญาศรีหเทพ ปลัดทูลฉลองกระทรวงมหาดไทย ได้ตรวจราชการพื้นที่หัวเมืองมณฑลตะวันตกเฉียงเหนือ จึงจัดระบบการปกครองขึ้นใหม่ รวมหัวเมืองแม่ฮ่องสอน เมืองขุนยวม เมืองปาย และเมืองยวม หรือว่าเมืองแม่สะเรียง เป็นหน่วยเดียวกันเรียกว่าบริเวณเชียงใหม่ ตะวันตก ตั้งที่ว่าการแขวงที่เมืองขุนยวม โดยแต่งตั้งนายโหมด เป็นนายแขวง และในปีเดียวกันนี้ เมืองเชียงใหม่ได้แต่งตั้งขุนหลู่ บุตรของพญาพิทักษ์สยามเขต เป็นพญาพิสารฮ่องสอนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้ย้ายที่ว่าการแขวงจากเมืองขุนยวม ไปตั้งที่เมืองยวม แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นบริเวณพายัพเหนือ จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พญาพิทักษ์สยามเขตถึงแก่กรรม เมืองเชียงใหม่จึงแต่งตั้งพญาพิสารฮ่องสอนบุรี ขึ้นปกครองเมืองแทน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าตั้งเมืองจัตวาขึ้นกับมณฑลพายัพ ย้ายที่ว่าการแขวงจากเมืองยวม มาตั้งที่แม่ฮ่องสอน ให้ชื่อว่าเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วโปรดเกล้าให้พญาสอนสุรราช เปรื่อง มาปกครองเมือง ถือว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนคนแรก